สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก เอ ซี เค เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์ login พิเศษ เหมือนเขาจะเปลี่ยนหน้ารับตั๋วกาชา interface เป็นแบบใหม่นะ ก็คือใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าเดิมมากนะครับผมเนาะ อ่ะ ก็สองใบนะครับ อย่าลืมเข้ามารับกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ อยู่กันใน ไอ ดี ไม่ได้เล่นนานของผมนะครับ ก็มี Ranger ตัวเก่าๆเนาะ ก็เป็น ไอ ดี แบบเล่นสมัยแบบ น่าจะช่วงประถมอะนะครับ น่าจะเป็นช่วงนั้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะครับสำหรับตัวมืดใหม่นะครับ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยนะครับ มีกบม่วงนะครับ ครบ ยี่สิบ ตัวนะครับ อ่า ครบ ยี่สิบ ตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดหากัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ นี่นะครับ มี ยี่สิบเจ็ด นะ ถ้าได้มาก็จะปั้นนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นตั๋วกันเพิ่มนะ มูน เอ็น เอฟ ที มา ออกหน่อย โอเค หนึ่งพัน แร่ม่วงนะครับ อ่ะ เปิดกล่องแซลี่นะ เหมือนกล่องแซลี่น่าจะให้แต่แบบของฝันไอ้ที่มันเป็นไอ้เนี่ยกระป๋องพวกนี้นะมั้ง พาร์ทเฟ่เฉยๆแล้วเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ตั๋วมี ห้าสิบสี่ ใบนะครับ แล้วก็เพชรอีก สามร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์ด้วย แล้วก็มาเปิดตัวกันด้วยนะครับผม ก็อยากให้มันครบอีกใบหนึ่งนะฮะ เป็น ห้าสิบห้า ใบไปเลย อ่ะ แลกมาหนึ่งใบ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ห้าสิบห้า ใบจะออกหรือเปล่านะ ก็เน้นนะ สองตัวนี้เนาะ เออ ตัวไหนออกก็ได้นะครับ สำหรับตัวมูลหุ่นไลกากับแซลลี่ขี่สิงโตเนาะ อ่า แซลลี่สิงโตนะครับผม มาลุยกัน มา ห้าใบแรกนะครับ อะไรออกก็ไม่รู้ ลุ้นกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่านะครับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็หลังๆมาเนี่ยเปิดไม่ค่อยได้เลยนะ เออ ไม่ค่อยมีดวงนะครับ โอ้โห บาวมันเมโล ท้อเลยนะครับ บาวมันเมโลเนี่ย ต่อนะครับ มา อะไรออกนะครับ มา ตัวอะไร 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 ปึ๊บ โอ้โห ตายแล้วนะครับ แซลลี่ เลื่อนน้ำแข็งมาทำไม <laughs> ต่อนะครับ สิบตัวแล้วนะครับ เจ็ดดาวออกนะครับผมนะ มา ตัวที่สามนะครับ มา โอ้โห บ่าวนักโตคืนตายแล้ว <laughs> อ่า โอเคนะครับ ส่วนเรื่องตัวนี้เก่งไม่เก่งเดี๋ยวผมขอไปลองเล่นก่อนนะ ก็ใครที่มีอยู่ก็อาจจะอย่าเพิ่งปั้นนะครับ อาจจะเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปก่อน หรือใครที่กำลังลังเลว่าจะตามหาดีไหมนะครับ เดี๋ยวรอผมก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปลองเล่น แล้วก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียนะ เฮ้ย ออกซ้ำเลยนะเนี่ย <laughs> สำหรับตัวมูลหุ่นไลกานะครับ ว่ามันดีหรือเปล่า น่าหาไหม ไอ ดี แบบไหนควรมี ไอ ดี แบบไหนควรข้าม อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปลองก่อน เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ โอ้ รสแอปเปิลนะครับผม มามานะครับ ออกมา มามาออกมา ปึ๊บ โอ้โหแซลลี่ตุ๊กตาดารุมะนะครับผม มา หุ่นไลกา โอ้โหโคเนียลิสมาทำไม ผมไม่เล่นตัวบิน ไอดีนี้ไม่เล่นตัวบินนะ มาทำไมนะครับผม เออ มา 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 ออกหน่อย ปึ๊บ โอ้โห มงอัปลักษณ์นะครับ สิบห้าใบสุดท้าย ออกไหม โอ้โห ฝึกทหารนะครับผม มา โอ้โห ดังโง่ห้าตัวสุดท้าย โอ้ยดีนี้มันมันเป็นไอดีเกลือ โคตรเกลือละไอดีนี้นะ คือเกลือจริงนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเกียร์กันบ้างนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยไม่มีเกียร์แบบโหดๆเลยมีแต่เกียร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอหา ruby อีกสักหน่อยนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารู้ <laughs> ไปหา ruby เพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ จะได้สุ่มสองรอบนะเผื่อแบบ เออสองรอบออก เอ้า ruby ตรงนี้ก็มีน่าจะมากดรับแต่ทีแรกก็ไปนั่งปั้นเนาะ <laughs> เออลืมมารับอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับนะว่า สองที่เออจะออกไหมนี่นะเน้นเป็นห่วงยางนะห่วงยางหน้าร้อนนะเพราะว่าไอดีเนี่ยแทงเต็มไปหมดเลย เออเน้นห่วงยางหน้าร้อนมาเยอะๆอ่าลูกบอลยังไม่เท่าไหร่ขอห่วงยางมาก่อนเยอะๆนะใช้คำว่าเยอะๆเลยดีกว่ามา ปึ้งโอ้โหห้าดาว โอ้โห โอ้ โอ้ไม่มีอะไรเลยครับผมเกียร์ เปิดยังไงก็ไม่ได้นะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะสำหรับ ไอ ดี นี้มันไม่ได้เลยจริงๆนะตั้งแต่รีซีโร่เนี่ยได้ได้นะเรียมเอมิเลีย หลังจากนั้นมานี่ไม่มีเลยนะฮะอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย โอ้ เฮ้ย <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับกาชาเกียร์ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะอ่ะก่อนไปนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูล Ranger กันนิดนึงนะครับโอเคนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็ข้อมูล Ranger มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูล Ranger กันนะครับว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีนี่นะมูลหุ่นไล่กาเนาะแล้วก็แซลลี่ขี่สิงโตนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวมูลของเล่นกันด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่มูล เอ็น เอฟ ที ก่อนนะอันนี้นะอันนี้จะเป็นมูล เอ็น เอฟ ที นะ อ่ะก็ เป็นมูลของเล่นนะครับก็ ความสามารถมันก็ยึดของเดิมนะผมมองก็ไม่มีอะไรมากนะ อ่ะโอเคนะครับก็คือแร่หนืดนะครับก็คือ ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมแปลเป็นอันนี้ผมแปลเป็นไทยนะเออซึ่งมันอาจจะแปลผิดนะมันผมให้ Google แปลเป็นไทยก็เดี๋ยวเรามาดูที่มูลหุ่นไล่กาก่อนนะครับมูลหุ่นไล่กานะครับระยะ skill หนึ่งนะครับสามร้อยสามสิบจุดนะก็ถือว่าก็ก็ก็ไม่ได้กว้างมากแต่ก็โอเคนะแล้วก็ skill สอง สามร้อยหกสิบจุดนะครับก็ก็โอเคเนาะอ่าส่วนไฮไลท์นี่นะ โอ้โหเปอร์เซ็นต์ติดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ skill ร่างโคลนโอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สำหรับโคนตัวเองเนาะอ่าบอกโคนตัวเองก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าโคนตัวเองมาต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันผมว่ามันติดดีนะครับ ระยะโจมตี สามร้อยแปดสิบ เรารู้กันแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลในเกมที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ส่วน อ่ะประมาณนี้นะครับ ความน่าจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า นะครับ เวลาประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับสำหรับมูล หุ่นไลกานะครับ เดี๋ยวมาดูทางแซลลี่ ผมคิดว่าเหมือนกันนะสำหรับแซลลี่ขี่สิงโตก็น่าจะ สามสิบ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นความสามารถตัวเองที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับคาเฟอีนเนาะ เออ มันเป็น ranger ที่แบบจะแบบต่อต้าน มันเอาไปเล่นพวกด่านจุติเนาะ มันก็ เอาไปเล่นด่านจุติดีกว่าเนาะ เออ ไปเล่นด่านจุติประมาณนั้นนะครับสำหรับ เวลาเราไปเจอพวกหลับลึกอะนะครับ มันก็จะต่อต้านหลับลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ติดหลับลึกนะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ส่วน skill หนึ่งนะครับ ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับผมก็จะเป็น อ่า สร้าง damage นะครับ แล้วก็ ลดหลบหลีกนะครับ แล้วก็เคลื่อนศัตรูมาอย่างแนวหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าไม่ได้ไกลมาก ก็ ก็ ก็เหมือนเคลื่อน เหมือนแบบดึงตัวหน้า ดึงตัวแทงมาหาเราอะ ซึ่งมันก็ไม่น่าดีนะ ผมมองนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็จะเป็น อ่า skill buff สามร้อยสามสิบ จุดเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม สำหรับสิงลาคำโตม สำหรับ อ่า อ่า สำหรับ สิงโตนะ อ่า เป็นสิงโต อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็มาดูกันได้นะ ใครอยากอ่านอะไรก็แคปๆไว้กันได้นะครับผม โอเคนะครับ ผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ